บริษัทโอสถสภาจำกัดมหาชนหรือ OSP
อือฮึ
ก็มีการประชุมนักวิเคราะห์เมื่อวานนี้นะครับแล้วก็มีการคาดการณ์เกี่ยวกับผลการงานในงวดไตรมาสสี่ของปี หกเจ็ด ที่ผ่านมา โดยระบุว่าจะออกมาต่ำกว่าที่เคยคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งแน่นอนครับเอาแค่ ประมาณการใหม่เนี่ย
อือฮึ
ก็เพียงพอนะครับที่จะส่งผลทำให้การซื้อขาย ระหว่างวันของ OSP นั้นถือว่าผันผวนหนักเลยนะครับกดราคาหุ้นลงมาต่ำสุดนะที่ระดับ
ครับ
สิบแปดบาทสามสิบ สตางค์ แล้วก็มีการดีด บวกกลับขึ้นมาได้เล็กน้อยนะฮะมาปิดตลาดที่ สิบแปดบาทเก้าสิบ แต่ก็ถือว่าเป็นการปรับตัวลดลง หนึ่งบาทหกสิบ สตางค์จากวันซื้อขายก่อนหน้าหรือคิดเป็นการปรับตัวลดลงนะครับถึง เจ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ
อืมนะครับก็อันนี้คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับก็ลงไปลึกเลยนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันฮะก็มีการประเมินนะครับอย่างบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสนะครับก็ประเมินว่าแนวโน้มผลประกอบการไตรมาสสี่ของ OSP เนี่ยอาจจะออกมาต่ำกว่าที่คาดการณ์กันไว้นะครับโดยคาดว่ากำไรเนี่ยจะลดลงจากไตรมาสสามของปีหกเจ็ดด้วยนะครับและการเติบโตอาจจะเติบโตขึ้นเล็กน้อยนะฮะถ้าเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนเนื่องมาเป็นผลมาจากส่วนแบ่งการตลาดหรือว่า Market Share สำหรับเครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยในเชิงมูลค่าในช่วงของไตรมาสสี่ลดลงมาอยู่ที่ระดับประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเดิมเนี่ยเขาอยู่ที่ สี่สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในช่วงของไตรมาสสามของปีที่แล้วนะครับ นั่นก็เป็นเหตุทำให้โอสถสภาเองต้องกลับมาใช้กลยุทธ์เครื่องดื่มชูกำลังราคา สิบ บาทนั่นก็คือสงครามราคาเกิดขึ้นเพื่อดึงส่วนแบ่งการตลาดในพื้นที่ส่วนที่หายไปให้กลับคืนมานะครับขณะเดียวกันนะฮะในงบปี สองพันสิบเจ็ด นะครับก็ OSP ฮะมือส่วนแบ่งการตลาดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ลดลงจากระดับ สี่สิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปี หกหก โดยบริษัทก็ตั้งเป้าหมายนะฮะว่าจะเพิ่มส่วนแบ่งการตลาดในปีนี้ฮะให้กลับมาอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็แน่นอนแล้วนะครับว่าสงครามราคาเนี่ยมันก็ถือเป็นดาบสองคมนะ
อือฮึ อ่าดาบสองคม
คือฝ้าของผู้ที่อยู่ในสังเวียนหรือว่าอยู่ในยุทธภูมิเนี่ย
ครับ
เขาก็มองว่ามันต้องมีกลยุทธ์อะไรบางอย่างในการที่จะมาสร้างสถานการณ์ให้มีความได้เปรียบสำหรับตัวเอง
อืม ครับ
ใช่ไหมฮะแต่คนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยเขาก็มองว่าถ้าพากันลดราคาอย่างเดียวเดี๋ยวมันจะตายกันหมดนะ
อืม <laughs> ใช่ใช่
มันไม่ใช่ว่าใครจะชนะใครนะเพราะอย่างฟินันเซียเขาก็มีการระบุถึงนะครับเรื่องของ
อ่า
cannibalization คือการแย่งลูกค้ากันเอง
อืม
ถูกไหมฮะคือกลุ่มเนี่ยมันมีอยู่เท่าเดิม
ครับ อ่าใช่เท่าเดิม
ฉะนั้นเนี่ยมันก็กลืนกันไปกลืนกันมาตรงนี้แต่ไอ้ cannibalization ในสินค้าตัวเดิม
อือฮึ
โดยหลักการเนี่ยมันอาจจะไม่สามารถเพิ่มยอดขายให้ได้ตามเป้าหมายมันก็เลยจะกลายเป็นว่าหนึ่งยอดขายไม่เพิ่ม
อ่า
สอง margin
ครับ
ต่อหน่วยเนี่ยที่ได้รับมันก็หดแคบลงอีก
อ่าใช่ใช่
แล้วก็ยิ่งในสถานการณ์ตอนนี้เรื่องของเงินเฟ้อนะฮะมันก็ทำให้ต้นทุน
อือฮึ
นะฮะมันมีแนวโน้มว่าจะปรับตัวสูงขึ้น
อ่า
มันก็เลยกลายเป็นผีซ้ำด้ำพลอย นะฮะว่าโอเคยอมลดราคาแล้วนะ
ใช่ๆอา
หายไปสองบาทต่อหน่วยที่จำหน่ายได้
ครับ
นะฮะแต่กลายว่ายอดขายไม่ขึ้น
อืมนั่นน่ะสิ
ยอดขายไม่ขึ้นเสร็จต้นทุนมันวิ่งขึ้นมาอีกไอ้มาร์จิ้นที่ว่าหดแคบแล้ว
ครับ อา ครับ
จากลดราคาสองบาท
ครับ
เจอต้นทุนที่สูงขึ้นมันหดแคบกว่าเดิมอีก
เออๆๆๆครับ
นะฮะนี่จึงเป็นความกังวลนะฮะต่อภาพรวมของโอสถสภาแล้วก็สะท้อนผ่านทางราคาหุ้นเมื่อวานนี้
อือฮึ
ปรับลดลงมาหนักทีเดียวนะฮะแล้ววันนี้สอบข่าวว่าจะปรับตัวลดลง ต่อเนื่องด้วย
อืม
อ้าวก็คงต้องดูนะฮะ OSP เขาจะดำเนินการอย่างไรผลิตภัณฑ์หลักนี่ก็คือเครื่องดื่มชูกำลัง
อาใช่ M
ตัว M ใช่ไหม
อ่า M M เอ็ม ร้อยห้าสิบ เอ็ม ร้อยอะไรประมาณนี้นะครับ
เออ แล้วตกลงนี้เขาเริ่มขายสิบบาทไปบ้างยังเนี่ย
อ่าก็เริ่มแล้วครับปีนี้แล้วเริ่มปีนี้แล้วจะเริ่มปีนี้อ่ามีการออกโปรโมชันไปแล้วนะครับนะฮะ
เริ่มปีนี้แล้วนะ อืมซีดเลย
ซีดเลยไตรมาสแรกครับปีนี้เต็มๆ
แล้วเป็นสองเจ้าใหญ่ที่ดูท่าจะไม่มีใครยอมใครด้วยนะ
<laughs> เออใช่ๆเออ
อ่ะแต่ก็แข่งกันไปนะฮะดีกับผู้บริโภค
อาใช่ๆนะครับ
<laughs> แต่อาจจะไม่ดีกับผู้ถือหุ้นของโอสถสภานัก
อะฮะ
ตามนั้น
ครับ